สวัสดีค่ะ สับแครอทถ่าน้องก่อนค่ะ ตำกินตอนเลิกงานค่ะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเปลี่ยนบ้านเฮา 5 ทุ่มแล้วค่ะ เปลี่ยนห่างจากกัน 2 ชั่วโมง คนไทยในต่างแดนค่ะ แครอทตำกับแทนบักหุ่งเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ค่ะ แล้วก็มีไก่นะพ่อ มีเนื้อไก่ สับเนื้อไก่ ผัดกะเพราค่ะ ถ้าน้องๆ เพิ่นเนาะ บ่ได้ว่างก็เฮ็ดถ่ากันค่ะ นี่นะค่ะ คนไทยในต่างแดนค่ะ นี่ลับมีดค่ะ โอเคเลยค่ะ บ่มีหินใส่ได้โอเคเลย คมๆ ลองดูค่ะเลย โอเคเลยค่ะ ใกล้สิแล้วล่ะ ลับดีคือหินเฮานี่แหละ สวยๆ ค่ะ สวย สวยงามๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง สับไก่ต่อไป สวยๆ ค่ะ เก็บไว้ก่อน สับไก่ต่อค่ะ หั่นไก่ต่อค่ะ มีดคมๆ ค่ะ เคล็ดลับ หินลับมีด บ่มีหันเล่มมีด ใส่ได้แบบเฉียบเลยค่ะ อย่างคมเลยอะ ถ้วยก็ได้ค่ะ ถ้วยกระเบื้องก็ได้นะ ลับแทนหิน แทนหินลับมีดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ลองเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งค่ะ คมกริบเลยค่ะ คมกริบเลยนะ นี่ คมอีหลีค่ะ ลองเด้อ หั่นไก่ หั่นไก่ อากาศเย็นแล้วก็คือทรงสิไข้สิหนาวเนี่ยค่ะ มันเย็นหลาย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่